สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ อีกแล้วจ้าทุกคน เบิ่งอย่าดื้อลูก มื้อนี้แม่มากับใครคะ สวัสดีก่อนลูก สวัสดีค่ะ แม่มากับน้องน้ำพุค่ะ มื้อนี้แม่ก็มาอัน นี่เนาะทุกคน
ของใครเนี่ย ของ
แม่มาเลอะเสื้อผ้า
ของเลมอนเหรอเปล่า
จ้ะ มาเลอะเสื้อผ้า มาเช็คของเนาะ เช็คของของเด็กแรกเกิดเนาะ ก็คือ
เหม็น
ของตั้งแต่น้ำพุน้ำพริกเกิดเนาะ ของตั้งแต่น้ำพุเกิดนู่นแหละทุกคน เพราะว่าของน้ำพริกเกิดนะ แม่เอาเฮอคนส่วนหลาย และอันนี้เหลือส่วนน้อยเนาะจ้ะ แม่ก็มาเช็คว่าขาดเหลือพี่เหลือแด่ คือแม่จะมาเตรียมของไปคลอดแล้วเนาะจ้ะทุกคน ก่อนอื่นแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวด้วยจ้าทุกคน นี่จ้ะ แม่ก็มาเช็ค อันนี้ก็เป็นหมอนเนาะ
ใช้รองเท้า
ผ้าอ้อมก็มี ผ้าอ้อมก็ยังเหลือไว้ ยังเก็บไว้อยู่เนาะค่ะ ยังเก็บไว้ ส่วนที่เก็บไว้ก็มี ส่วนที่เอาแบ่งให้คนก็มีคือกัน ก็จะมีถุงมือเนาะ ถุงมือถุงเท้าเด็กน้อยเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซิ่นแม่เนาะ ซิ่นแม่ตั้งแต่คลอดลูกเนาะ แม่ก็เก็บไว้ใส่ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านี่ เสื้อผ้า แม่ก็ไปค้น ค่ะ แม่ไปค้นออกมาจากตู้แล้วก็จะเอามาเลือกเนาะ ว่าจะใส่อันเลอแด่ แล้วแม่ก็ใส่ไม่ได้ลูก ของน้องมันตัวเล็กลูก อันแม่ค้นออกมาแล้วแม่ก็ละเลอะว่าละใส่ตัวเลอแด่ แล้วก็พอเลอะแล้วเรียบร้อย แม่ก็จะเอาไปซักเนาะ เอาไปซักเตรียมไว้
เก่ง
หมวกลูก เอาไปซักเตรียมไว้แล้วก็อันพับเนาะ พับเสื้ออันนี้ทุกคน แม่ก็จะมีตะกร้า ตะกร้าเหยื่อ
อ่ะ มันใช่
ตะกร้าอันนี้ก็สำหรับเสื้อผ้าเด็กโดยเฉพาะ เพราะว่าซื้อมาตั้งแต่น้ำพุเกิดเนาะ อันนี้ ตะกร้าใบเหยื่อนี่เนาะ
เอาไว้ให้น้องเหรอ
จ้ะ จ้ะ
น่ะ น่ะ
เวลาแม่ซักแล้วแม่ก็จะมาพับ
เอาไว้ให้น้อง
เสื้อตะกร้า เวลาแม่ไปคลอด
เอาไว้ให้น้อง
แม่ก็จะพับเสื้อตะกร้า แม่ก็หิ้วตะกร้าไปเลยนะทุกคน คือเตรียมความพร้อมแล้วเนาะ แต่ว่าก็จะมีบางอย่างเนาะ <coughs> แบบ มีบางอย่างก็คือแบบว่า อันนี้ก็เป็นผ้าห่อเด็กก็ยัง แต่ส่วนมากมีแต่สีชมพูเลยทุกคน เพราะว่า
ใช่เหรอเนี่ย
จ้าจ้าจ้า
ใช่
ส่วนมากมีแต่สีชมพู เพราะว่าอัน น้ำพุเป็นแม่หญิงเนาะ ก็เลยซื้อแต่สีชมพู แต่ว่าท้องผู้นี้เป็นผู้ชาย
สองนิ้วเหรอเนี่ย
แต่ก็จะพยายามเลือกเอาสีที่แบบว่าเพิ่นใส่ได้เนาะ แต่ว่าเด็กน้อยเนาะ เสื้อสีเพิ่นก็ได้แล้วเนาะ นี่จ้ะ แม่ก็เซฟค่าใช้จ่ายเนาะ อาจจะได้ซื้อ อุ้ย ใส่ไม่ได้ค่ะลูก มันเล็ก
ของน้อง
ค่ะ ค่ะ ของน้องเนี่ย พกผ้าห่อตัว ผ้าขนหนู หก แม่ก็ไปขนออกมา ขนจากตู้น้ำพุออกมา
กางเกงน้องเหรอเนี่ย
ค่ะ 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 นี่
เอาไปซัก
พกผ้าห่มเนาะของเด็ก ต้องเลือกตัวที่มันนิ่มๆ เนาะ
ใส่ของน้องเลย ไม่ใส่ของน้องเลย
โอ้ย ใส่ไม่ได้ลูก
ของน้อง
นี่จ้ะ ก็ประมาณนี้
ของน้อง
แม่ก็ต้องหาเลือกแบบสีผู้ชายผู้ชายแด่เนาะ เพราะว่าท้องนี้เป็นผู้ชายเนาะจ้ะ
มันเล็กเกินไป
มันเล็กเกินไป อ่ะ นั่งดีๆ นั่งดีๆ ก่อนค่ะ นั่งดีๆ เออ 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 แม่ไม่ได้ว่า แม่ไม่ได้ว่า แม่ให้เล่น อ่ะ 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 เล่น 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 เพิ่นจะจับนำทุกคน เพิ่นจะจับนำ ของน้องนี่ น้องตัวเล็กนี่ หมวกนี่ นี่ เห็นไหมนี่
หมวกอะไรอ่ะ
หมวก หมวกของพี่ ถุงเท้าน้อย เดี๋ยวต้องหาคู่มันมาใส่ นี่ไง น่ารักจังเลย โอ้ย เห็นจ้ะ แม่ก็มาเลอะ เลอะเบิ่งแบบ อันเลอะที่มันยังใส่ได้ก็จะเอาไปซักเนาะทุกคน น่ารักเลย
เอาไปซัก
ซักแล้วก็จะพับเสื้อตะกร้า เตรียมตัวนะคะ แต่ว่าอาจจะได้ซื้อเสื้อเนาะ เสื้อตัวน้อยๆ เสื้อแบบ เสื้อเขาเอิ้นว่าเสื้อมีเสือกนะทุกคน แบบมีเสือกผูกนะ ต้องซื้อแบบนั้นเนาะ เด็กแรกเกิดก็ต้องเสื้อแบบมีเสือกมัดเนาะ กับทรงเนาะ ทรงก็จะมีทั้งขาสั้นขายาว เสื้อก็จะขาสั้นขายาวเนาะ นี่ก็เป็นชุดหมีเนาะ ก็หลายอยู่ค่ะ หลายอยู่ แม่ก็เก็บไว้หลายอยู่
ของน้องเห็นไหม
นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ
ของน้อง
ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้บางส่วนเนาะจ้ะทุกคน เพราะว่าเด็กน้อยแบบ ถ้าเสื้อผ้าเด็กแรกเกิดนี่เด็กเขาจะเสื้อแค่ 3-4 เดือนเขาก็เริ่มเหย่อแล้วเนาะ เด็กน้อย 3-4 เดือนก็เริ่มโตเหย่อแล้วก็เริ่มเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะ ก็นี่แหละ แม่ก็ซื้อมีหลายเนาะทุกคน ก็จะซื้อทองน้อยเนาะ ซื้อทองน้อย แต่ส่วนมากนี่คือ ถ้าประมาณนี้
ของใครน่ะ
ถ้าประมาณนี้ก็จะมิได้เฮอเส่อเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ชายเนาะทุกคน <laughs> เพิ่นเป็นผู้ชาย แม่ก็จะมิได้เฮอเส่อ ก็จะเลือกเอาแต่แบบว่าสีแบบเนี้ยค่ะ สีผู้ชายเนาะ
สีผู้ชาย
เออ สีผู้ชาย อ่ะ นั่งลงก่อน อ่ะ นั่งลงก่อน อ่ะ นั่งลงตรงนี้ นั่งลงแล้วแม่จะให้เล่น อ่ะ นั่งลงตรงนี้ เออ ไม่ดื้อค่ะ นี่ นี่ ลูกนี่ นี่ เสื้อนี่ นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ชุดน้ำพุด้วยนี่ทุกคน <laughs> ชุดตั้งแต่ตอนน้ำพุ
ของหนู
ชุดตั้งแต่ตอนน้ำพุเกิดเนาะ แม่ก็เก็บไว้
ของหนู ชุดใครเนี่ย
ชุดน้อง ชุดน้ำพุ แต่ว่าน้ำพุใส่ไม่ได้แล้วนี่ อันนี้ตั้งแต่ของน้ำพริกเลยอันนี้นะ <laughs> แม่ก็เก็บไว้เนาะ เพราะว่าตอนน้ำพริกนะ คือท้องแรกเนาะ ถ้าจะว่าไปกับท้องแรกแบบว่า เห่อเนาะทุกคน ลูกคนแรกเห่อ แม่ก็จะซื้อแต่แบบว่า ซื้อแบบ ซื้ออย่างดีเนาะ ซื้ออย่างดีเห่อ เพราะว่าแบบ
ของน้อง
กะเห่อเนาะ ลูกคนแรกเห่อก็ซื้ออย่างดีมา มันก็เลยเก็บได้หลายปีอะนะทุกคน มันก็เลยจะเก็บไว้หลายปี แต่ว่าเป็นเสื้อที่ผูกอะ คือแม่ก็เอาเฮอคนหลายคนแล้ว ก็เอาเฮอตั้งหลายคน เฮอญาติอ้ายน้องนี่แหละค่ะ แบบเพิ่นได้ลูกก็แบ่งๆ กันใส่ แต่ว่าแม่ก็ไม่ได้เฮอทั้งหมดเนาะ คือแบบนี้แหละ ส่วนหนึ่งแม่ก็เก็บไว้แบบถุงมือจังซี้ เพราะว่าก็ยังมีหวังว่าหางเทื่อตัวเองได้ลูกอีกผู้หนึ่งจังซี้นะ แต่ว่าถ้ารอบนี้ก็คือได้แล้วก็น่าจะได้เอาเฮอคนหมดเนาะ เพราะว่าปิดอู่แล้วเนาะ นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็น่าจะใส่ได้อยู่เนาะทุกคน แบบสีประมาณนี้เนาะ เด็กผู้ชายก็เสื้อได้อยู่เนาะ <laughs> นี่จ้ะ แม่ก็มานั่งเลือก พวกหมอนจังซี้ หมอน มีแต่สีชมพูทั้งหมดทุกคน ต้องได้มาแยกซะก่อนว่าเหลือไซส์ใดมีใดแด่เนาะ นี่จ้ะ มีแต่สีชมพูทั้งนั้นเลย <laughs> นี่จ้ะ แม่ก็จะแยก แยกแล้วก็เอาไปซักเนาะค่ะ นี่ซักแล้วก็พับใส่ตะกร้า เวลาฉุกเฉินเจ็บท้องก็คือหิ้วตะกร้าไปได้เลยเนาะ มีต้องอันนะ อันนี้คือการเตรียมความพร้อมเนาะ จะเตรียมความพร้อม กะแม่ท้องตอนนี้ก็ 7 เดือนกว่าแล้ว ก็คือสามารถเตรียมได้แล้วเนาะ ถ้าต่ำกว่า 7 เดือนกะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็มีเฮอเตรียมเนาะ เพิ่นก็ว่ามันคลำจังซี้นะ แต่ว่าแม่นี่คือใกล้แล้วเนาะ ใกล้แล้วก็คือเตรียมได้แล้วเนาะ ทุกคน เตรียมได้แล้ว แม่ก็เลยหาก็มาเตรียมเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแม่ก็จะเลอะไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ เลอะไปเรื่อยๆ น้ำพุก็อยู่นำเนาะ เดี๋ยวอัน แม่ก็จะขอตัวไปเอ็ดเวียกก่อนเนาะทุกคน เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ของหนู
ฮะ
ของน้อง
ของน้อง เออ หกหมดแล้วเนี่ย